พูม่าคู่นี้นะคะนำเข้ามาจากช็อปญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้เล่มแบบนี้มาด้วย เปิดกล่องมาแล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น King Pro นะคะ น้องเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะมีสีดำอยู่ แล้วก็สังเกตด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาจะมีแบบสีส้ม เป็นส้มแบบเรืองแสงหน่อยๆนะคะ อันนี้เป็นพื้นนะคะ เชือกนะคะได้มา1คู่เป็นสีขาวนะคะ ด้านซ้ายกันบ้างนะคะ พื้นของรุ่นนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ มีป้ายไซส์อยู่ นี่เลยนะคะ มีป้ายไซส์ติดอยู่ทั้งสองข้างนะคะ